แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ วันนี้แชมป์ขายมีดจะมาแจ้งอัปเดตสินค้าเติมสต็อกเข้าใหม่แล้วก็สินค้ารายการใหม่นะครับต้องขออภัยพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับพอดีติดธุระหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ประสบกับปัญหา มือถือพังนะครับเลยไม่ได้ลงคลิปลงอะไรสักพักเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาแจ้งอัปเดตสินค้าแล้วก็กลับมาทำคลิปรีวิวให้พี่ๆแล้วนะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเริ่มต้นกันด้วยสินค้าเข้าใหม่รุ่นใหม่เลยนะครับคือมีด Cold Steel Recon Tanto อันนี้เป็นรุ่นใหม่รุ่นอัปเกรดนะครับก็สวยงามเลยนะครับให้พี่ๆลองสังเกตดูนะครับรุ่นนี้เป็นฝัก เอ บี เอส เหมือนเดิมนะครับมีคลิปเหน็บด้านนอกด้านในแบบนี้นะครับมีแท่งจุดไฟแมกนีเซียมนี้นะครับแล้วก็ยังมีไฟฉายเล็กตรงนี้ด้วยนะครับมีเข็มทิศแถมมาให้นะครับโอ้สวยงามเลยนะเดี๋ยวเรามาชักมีดดูกันนะครับ ใบมีดก็ยังสวยงามครับเป็นมีดทรงทันโตะนะมีการยิงโลโก้ Recon ทันโตะมาด้วยนะครับแล้วก็มีร่องบากไว้ใช้แท่งแมกนีเซียมจุดไฟได้นะครับโอ้สวยงามครับส่วนด้านนี้นะครับก็มีนี่นะครับ Cold Steel นะครับ เอส เค ไฟว์ ไต้หวันนะครับโอ้สวยงามครับตัวนี้เป็นงานสำเนานะครับย้ำว่าเป็นงานสำเนานะครับสวยงามครับด้ามก็เป็นยาง เอ บี เอส ทำร่องกันลื่นมานะครับมีรูท้ายด้ามนะครับสามารถร้อยเชือกร้อยห่วงร้อย lanyard อะไรต่างๆได้นะครับสวยงามนะครับรุ่นนี้มีแท่งแมกนีเซียมจุดไฟมีไฟฉายฉุกเฉินมีเข็มทิศมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็สวยงามนะครับมีมาสองสีด้วยกันนะครับก็จะเป็นรุ่นสีดำนะครับแล้วก็รุ่นสีทรายนะครับอ่าผมขออนุญาตเรียกสีทรายนะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะครับมีไฟฉายฉุกเฉินมีแท่งแมกนีเซียมจุดไฟนะครับมีเข็มทิศด้านหลังก็มีคลิปเหน็บเหมือนกันนะครับฝักเป็น เอ บี เอส สีทรายนะครับแต่รุ่นสีทรายนะครับด้ามเป็นสีทรายใบจะเป็นสีเงินนะครับมีการยิงเลเซอร์โลโก้ Recon ทันโตะมาด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับโอ้สวยงามเลยนะครับนี่นะครับมีร่องบากไว้ใช้จุดไฟเหมือนกันนะครับมีสีดำแล้วก็สีทรายนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวละเอียดให้อีกทีนะครับแต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับเห็นคลิปแจ้งอัปเดตสินค้าและถูกใจนะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะส่งรูปรายละเอียดให้นะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นมีดทันโตะเล็กนะครับมาสวยงามนะครับแค่กล่องแพ็กเกจนี่ครับมีดทันโตะเล็กนะครับมีทั้งสีไม้นะครับและสีดำแบบนี้นะครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับนี่ครับเป็นทันโตะไม้กล่องแพ็กเกจสวยงามนะครับจะซื้อไว้ใช้งานหรือซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับขออนุญาตหยิบมาให้ชมกันนะครับนี่ครับเป็นวัสดุเป็นไม้ชิงชันแท้ๆเลยนะครับนี่นะครับโหมีการยิงโลโก้ยิงลายมาครับส่วนฝักก็จะเป็นฝักไม้แบบนี้นะครับ เวลาการจัดเก็บนะครับก็ใช้นี่นะครับเอาตัวใบมีดนะครับใส่เข้ามาในฝักนะครับให้ด้านที่เป็นลูกศรกับลูกศรนะครับหงายขึ้นเข้าหากันนะครับและก็ค่อยๆดันเข้านะครับผมก็อาจจะแน่นนิดนึงนะครับแต่ก็สามารถใส่ได้นะครับ เป็นทันโตะไม้ใช้พกซ่อนพกพาแบบเนียนๆเลยครับเป็นมีดพกซ่อนนะครับก็สวยงามครับเหมาะแก่การสะสมหรือใช้งานซื้อไว้พกพาป้องกันตัวอะไรก็ได้นะครับนี่ก็สวยงามนะครับเวลาหากใช้งานก็ดึงออกนะครับต้องระวังด้วยนะครับอย่า กระชากแรงจนเกินไปนะครับ ของยังใหม่อยู่นะครับ ก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ เวลาดึงก็อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ แต่ก็สวยงามครับ เหมาะแก่การใช้งานซื้อเป็นของฝาก หรือใช้เป็นมีดแคมป์ไว้ใช้ตัดหั่นปาดเฉือนอะไรต่างๆได้นะครับ มีมาทั้งสีไม้แบบนี้นะครับ และก็สีดำแบบนี้เลยนะครับ ดุดันเลยครับ ทั้งฝักทั้งด้ามนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เวลาใส่ก็เช่นกันนะครับ เอาด้านที่เป็นลูกศรกับลูกศรนะครับ เข้าหากันนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่หลุดนะครับ นี่นะครับ ไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่ตั้งใจเหวี่ยงหรือกระชากยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ แล้วใช้งานนะครับ เราก็เพียงดึงออกมาแบบนี้นะครับ อ่า แต่ตัวฝักไม้ยังฟิตแน่นนิดนึงนะครับ พอดียังใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ ผม พี่ๆท่านใดนะครับ ถูกใจชอบก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวละเอียดให้อีกทีนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของมีดไทยมีดอรัญญิกกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมีด cutting อรัญญิกนะครับ เป็นสินค้าใหม่เพิ่งสั่งทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับเป็นไงนะครับ ก็จะเป็นมีด cutting ครับเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี นะครับนี่นะครับสวยงามเลยครับ งานอรัญญิกแท้อยุธยาแท้ๆเลยนะครับ เป็นใบขัดขาวทั้งใบนะครับ ทรง cutting หัวตัดเลยนะครับ เวลาการจับนี่จับถนัดครับเหมาะการใช้งานสับตัดแคมปิ้งติดรถติดบ้านเอาไว้เดินป่าผ่าฟืนอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ก็ตัดไม้ตัดอะไรถนัดการจับก็กระชับมือดีนะครับ สวยงามครับเหล็ก เอส ห้าสิบ ซี ขัดขาวทั้งใบเลยนะครับสวยงามครับกระชับ มีฝักหนังแถมให้ทุกเล่มด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของอรัญญิกเลยนะครับ ที่ผมได้สั่งทำขึ้นมานะครับ ถ้ายังไงพี่ๆท่านใดสนใจทรงนี้ครับ สามารถทำรายการสั่งซื้อมาได้นะครับ ถ้าท่านใดอยากรอดูคลิปรีวิวก็รอดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวละเอียดให้เร็วๆนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมีดเหน็บอรัญญิกขนาดจัมโบ้พิเศษนะครับ และใบรุ่นนี้นะครับเป็นใบมีดขัดขาวทั้งใบด้วยนะครับโอ้โหสวยงามนะครับ ขัดขาวเงาแบบนี้ไซส์จัมโบ้ขนาดใหญ่นะครับ จับถนัดมือนะครับ ไว้ใช้งานหนักสับเดินป่าฟันไม้ตัดไม้ใหญ่ๆได้เลยนะครับโหใบขัดขาวสวยงามมีการย้ำหมุดมานะครับ เป็นขนาดจัมโบ้เลยนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ มีฝักหนังแบบนี้แถมให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นมีดเหน็บรุ่นใหม่เลยครับจัมโบ้ใบขัดขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวออกมาให้แบบละเอียดโดยเร็วๆนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเห็นแล้วอยากสั่งซื้อก็สามารถทำรายการสั่งซื้อก่อนได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นมีดมาเชเต้อรัญญิกขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นมีดอรัญญิกรุ่นหนึ่งนะครับที่พี่ๆหลายท่านชื่นชอบและสอบถามเข้ามานะครับ เคยของขาดตลาดหมดไปช่วงนึงครับ การผลิตล่าช้านะครับ ตอนนี้มีของเข้ามาแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ชอบทรงมาเชเต้ใหญ่ๆ ยาวๆแบบนี้เข้าไว้หวดซับเนี่ยครับ สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับยังราคาเท่าเดิมนะครับ คงราคาเดิมให้นะครับ มีฝักหนังแบบนี้แถมให้ทุกเล่มด้วยนะครับ คุ้มๆไปเลยนะครับสำหรับมาเชเต้อรัญญิกนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับยังไม่เคยดูรีวิว สามารถย้อนไปดูรีวิวก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปรีวิวไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ สามารถเข้าไปรับชมก่อนได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นมีดปารังอรัญญิกทั้งขนาด สิบห้า นิ้วและ สิบสอง นิ้วนะครับ ตอนนี้มีของเข้ามาเพิ่มแล้วครับ มีดปารังก็เป็นมีดอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับมีดอรัญญิกที่พี่ๆหลายๆท่านชื่นชอบและถามหานะครับด้วยรูปทรงที่ขนาดปัดเปรียวนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เป็นทรง หัวตัดหลังแอ่นนะครับทำให้น้ำหนักการฟันนี้ทำได้ดีนะครับจะใช้ติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่าสามารถทำได้นะครับมีมาให้ทั้งขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบห้า นิ้วเลยนะครับ สิบห้า นิ้วก็ใหญ่ๆยาวๆจับถนัดมือกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบมีดใหญ่ยาวนะครับมีฝักหนังแถมให้ทุกเล่มนะครับราคาเท่าเดิมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปรีวิวไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับสุดท้ายสำหรับคลิปอัปเดตสินค้าเข้าใหม่เติมสต็อกในรอบนี้นะครับก็จะเป็นมีดหัวบัวอรัญญิกนะครับเป็นมีดหัวบัวเหล็กผ่านรถไถนะครับมีดทรงหัวบัวนะครับเป็นมีดเหล็กผ่านรถไถที่พี่หลายท่านนะครับชื่นชอบนะครับเขาบอกว่าเป็นทรงที่สวยงามนะครับใช้งานง่ายนะครับสับหั่นตัดดีนะครับใบมีดมีน้ำหนักถ่วงนะครับตอนนี้ก็มีของเข้ามาแล้วนะครับหลังจากขาดตลาดไปนานพอสมควรเลยนะครับก็พี่ๆท่านใดนะครับกำลังรออยู่กำลังอยากได้นะครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อได้เลยครับสำหรับพี่ๆท่านใดยังไม่เคยดูคลิปรีวิวนะครับสามารถไปดูได้ในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปรีวิวเอาไว้ให้นะครับโอเคครับผมขออนุญาตสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับการแจ้งอัปเดตสินค้าเติมสต็อกและสินค้าเข้าใหม่ในรอบนี้นะครับหากพี่ๆท่านใดนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับรู้สึกชื่นชอบหรืออยากได้มีดรุ่นไหนในคลิปรีวิวนี้นะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับโดยช่องทางการติดต่อนะครับจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไลน์ Facebook Page นะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากรอชมคลิปรีวิวสำหรับสินค้าใหม่ก่อนนะครับก็สามารถรอก่อนได้ครับเดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวละเอียดออกมาให้เร็วๆนี้เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับพี่ๆหลายท่านอาจจะโทรติดต่อผมหรือติดต่อผมไม่ได้เลยครับอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากที่โทรศัพท์มือถือผมพังและเรื่องซิมอะไรเรื่องเบอร์โทรนั้นก็มีปัญหานะครับทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นั้นบางทีติดต่อไม่ได้ครับแต่ตอนนี้นะครับจัดการอะไรเรียบร้อยสามารถติดต่อเข้ามาได้อย่างปกติเลยนะครับพี่ๆท่านใดเห็นคลิปแล้วสามารถติดต่อโทรเข้ามาหรือแชทไลน์ไม่ว่าจะเป็น Line Official Page Line Page Line ร้านหรือว่า ไลน์ ส่วนตัวของผมนะครับสามารถทักทายเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ